สวัสดีครับวันนี้นะครับผมอยู่กับผมแล้วนะครับผมตี๋เพชรยนต์นะครับในช่องรถมือสองครับพิเศษการันตีบายตีนะครับ วันนี้นะครับมาพบกับ Honda นะครับ City นะครับ หนึ่งจุดห้า X Sport นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ตัวแต่งตัวนี้ที่ให้มาเนี่ยมีแบบไหนบ้างนะครับ บอกเลยว่าคันนี้หล่อมากๆนะครับ และก็สวยมากๆด้วยนะครับ ดูไฟหน้าก่อนเลยนะครับ multi-reflector ครับผม สเกิร์ตนะครับ รอบคันนะครับ กระจังหน้าโครเมียมนะครับผม พร้อมตา Honda อย่างสวยเลยนะครับ เดี๋ยวดูรายละเอียดรอบคันกันนะครับ ดูนะครับ แม็กขอบ สิบห้า นะครับ ยางปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ยางเป็นยางใหม่นะครับ ดอกยางอยู่ครบอยู่เลยนะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ทางด้านนี้นะครับ กระจกข้างนะครับ สีเดียวกับตัวรถนะครับ อย่างหล่อเลยนะครับ เดี๋ยวพาชมภายในนะครับ ภายในเป็นเบาะหนังนะครับคันนี้ เบาะหนังนะครับ หรูเลยนะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ระบบสตาร์ทนะครับ เป็นกุญแจนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูเลขไมล์กันเลยนะครับ ดูเลขไมล์นะครับ แสนเจ็ดพันนะครับ บอกได้เลยว่าไม่เยอะนะครับ เลขไมล์นะครับ แอร์เย็นมากๆนะครับ นี่ระบบแอร์นะครับ เกียร์ครับ เบรกมือ ดูเบาะนะครับ ให้ดูความใหม่ ของเบาะ นะครับ กระจกเดิมนะครับ โรงงานนะครับ ของจาก Honda ทุกชิ้นนะครับ ไม่มีการเปลี่ยน ไม่มีชนหนัก อย่างแน่นอน ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอนครับ ซื้อรถกับทางเพชรยนต์ครับ เลขไมล์นะครับ หากพบว่ากอหรือว่าเปลี่ยนมานะครับ ผมยินดีซื้อคืนทุกกรณีนะครับ เดี๋ยวดูเรื่องของห้องผู้โดยสารนะครับ ดูนะครับ เบาะหนัง สวยงามเลยนะครับ ไม่มีแตกนะครับ ไม่มีเย็บนะครับ ให้ดูเลยความสวยของคันนี้นะครับ ถือว่าคุ้มมากๆนะครับ ราคานะครับ ลูกค้า สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เท่านั้นนะครับ ผ่อนประมาณ หกพัน นะครับ ฟรีดาวน์ได้นะครับผม โทรมาที่เบอร์ผมได้เลยครับ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเก้าสาม หกสองหกสี่ นะครับ ตี๋เพชรยนต์นะครับ ดูครับ มีสปอยเลอร์ให้ด้วยนะครับคันนี้ แสงแดดจะเข้านิดนึงนะครับลูกค้า เดี๋ยวผมเปิดให้ดูที่เก็บสัมภาระกันนิดนึง สักครู่นะครับ โอเค ที่เก็บสัมภาระกว้างมากเลยนะครับ ดูนะครับ น็อตหน้าน็อตหลังนะครับ ลูกค้าไม่มีขยับนะครับ หากอยากดูตรงไหนเพิ่มเติมนะครับ โทรมาที่เบอร์ตีได้เลยนะครับ หรือไม่ก็แอดไลน์มานะครับ ผ่านเบอร์ตีได้เลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะเปิดห้องเชื่อมเอ้ยห้องเครื่องนะครับ ขออภัยครับให้ชมกันด้วยนะครับ โอเค แอร์เย็นเจี๊ยบนะครับ ใครนะครับกำลังมองหานะครับรถอีโก้คาร์นะครับ บอกเลยว่า Honda City คันนี้ตอบโจทย์มากนะครับ เราให้ลูกค้าดูกันเอาเองนะครับ ในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับ ดูน็อตก่อนเลยนะครับ ให้ดูทุกรายละเอียดนะครับ ก่อนที่เราจะนำรถเข้านะครับ เราจะตรวจเช็คนะครับ ทุกรายละเอียดแล้วก็จะมาล้างมาเช็ดให้ลูกค้าดูอีกทีนึงนะครับ เราเก็บทุกรายละเอียดนะครับ อยากให้ลูกค้าได้ของดีไปใช้นะครับ คุณภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหมือนลูกค้าขับป้ายแดงเลยนะครับ ออกกับเรานะครับ ประหยัดตังค์ไปเยอะนะครับ ลูกค้า ดูนะครับ แผ่นกันความร้อนยังใหม่อยู่เลยนะครับ ดูครับ รถเหมือนเขาซื้อมาจอดแล้วครับ เจ้าของเดิมครับ อันนี้คันนี้เป็นรถตีเทิร์นมานะครับ รถมือเดียวแน่นอนครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ โอเคครับ ย้ำกันอีกทีนะครับ Honda City นะครับ หนึ่งจุดห้า S Sport นะครับ ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ หากใครนะครับสนใจนะครับ Honda City คันนี้นะครับ โทรมาที่เบอร์ผมนะครับ ศูนย์หกหนึ่ง นะครับ หนึ่งเก้าสาม หกสองหกสี่ นะครับ ตี๋เพชรยนต์นะครับ หรือหากต้องการรูปเพิ่มเติม ดูจุดไหนเพิ่มเติมครับ แอดไลน์มาที่เบอร์โทรผมได้เลยนะครับ ยังไงวันนี้นะครับ หากผมพูดอะไรผิดพลาดไป หรือทำให้ลูกค้าช้าไปนะครับ ก็ขออภัยลูกค้าไว้ณที่นี้ด้วย วันหลังจะปรับปรุงให้นะครับ ยังไงก็ต้องลาไปกับเจ้า Honda City คันนี้นะครับ ขอบคุณมากมากครับ